ยินดีต้อนรับสู่ TrendTH Podcast พื้นที่ที่เราจะมาคุยกันเรื่องจิตใจของมนุษย์ และการเข้าใจตัวเองผ่านเรื่องราวจากประวัติศาสตร์และสามก๊ก ช่วงที่ผ่านมามีผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งคอมเมนต์ไว้ว่า ทำเรื่องลกซุนหน่อยครับ ได้โปรด คนเฉียบขาดที่สุดในสามก๊ก ผมชอบคำนี้มากครับ คนเฉียบขาดที่สุดในสามก๊ก เพราะมันสั้นแต่สะท้อนตัวตนของลกซุนได้อย่างตรงที่สุด และเวลาเราพูดถึงสามก๊ก คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงขงเบ้ง โจโฉ หรือเล่าปี่ แต่มีอยู่อีกหนึ่งคนครับ ที่ไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าไหร่ในตอนต้นเรื่อง แต่กลับเป็นคนที่เฉียบขาดที่สุดในช่วงปลายของสามก๊ก คนนั้นก็คือลกซุนครับ สิ่งที่ทำให้ลกซุนแตกต่างจากคนอื่นไม่ใช่แค่กลยุทธ์หรือไหวพริบในสนามรบ แต่คือความเข้าใจในจิตใจของคน ทั้งศัตรู ทั้งเพื่อน ทั้งตัวเอง ลกซุนเป็นแม่ทัพที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรสู้ และเมื่อไหร่ควรรอ รู้ว่าอารมณ์ของคนจะพาให้เขาแพ้ได้อย่างไร และรู้ว่าชัยชนะที่แท้จริง บางครั้งก็ไม่ได้มาจากการออกแรง แต่จากการเข้าใจคน หลายคนจำเขาได้จากศึกเผากองทัพเล่าปี่ที่อีเหลง แต่เบื้องหลังของไฟครั้งนั้นไม่ใช่แค่กลศึก มันคือบทเรียนทางจิตวิทยาเต็มๆครับ ตอนนี้ครับเราจะมาคุยกันว่าอะไรทำให้ลกซุนกลายเป็นแม่ทัพผู้ชนะด้วยใจ และถ้าลองเอาหลักคิดของเขามาใช้ในชีวิตจริง เราจะได้อะไรกลับไปบ้าง จากชายผู้เงียบ แต่เฉียบที่สุดในสามก๊กคนนี้ ในช่วงต้นของชีวิต ลกซุนไม่ได้ถูกมองว่าเป็นคนเก่งเลยครับ ตอนที่เขายังหนุ่ม เขาถูกส่งไปอยู่ในกองทัพของซุนกวน หน้าที่ส่วนใหญ่ก็แค่จัดการเอกสาร ดูแลเสบียง เป็นเหมือนเจ้าหน้าที่หลังบ้าน หลายคนในกองทัพมองว่าเขาไม่มีทางก้าวหน้าขึ้นมาเป็นแม่ทัพใหญ่ได้แน่ เพราะนิ่งเกินไป ไม่พูด ไม่อวด และไม่ชอบแสดงออก แต่ความจริงแล้ว ลกซุนกำลังใช้จิตวิทยาแห่งการรออยู่เงียบๆ คนส่วนใหญ่พอถูกมองข้าม มักจะพยายามพิสูจน์ตัวเองทันที อย่าให้คนเห็นว่าเราก็เก่ง เราก็ทำได้ แต่ลกซุนกลับไม่ทำแบบนั้นครับ เขาเชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีกว่าคำพูด และที่สำคัญ เขารู้ว่าความรีบร้อนคือจุดที่ทำให้คนพลาดง่ายมากที่สุด มีบันทึกว่าครั้งหนึ่งซุนกวนเคยถามขงเบ้งว่า ในฝ่ายวูมีใครพอจะเทียบกับขงเบ้งได้ไหม ขงเบ้งตอบเพียงว่าลกซุนมีปัญญาเยือกเย็น น่ากลัวกว่าที่คิด ประโยคนี้เองครับที่ทำให้ซุนกวนเริ่มกลับมามองเขาใหม่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ลกซุนไม่เคยพยายามแก้ภาพลักษณ์ของตัวเองเลย เขาเข้าใจว่าความเห็นของคนอื่นไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือจังหวะครับ เมื่อถึงเวลาเขาใช้ความเงียบของตัวเองเป็นอาวุธ และวันนั้นก็มาถึงครับ หลังจากกวนอูเสียชีวิตลง กองทัพเล่าปี่บุกเข้ามาเอาคืนอย่างรุนแรง แม่ทัพใหญ่ของฝ่ายวูหลายคนพ่ายแพ้หมด จนซุนกวนต้องเรียกลกซุนมารับตำแหน่งแทน ทั้งกองทัพครับ ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเขาเลย เพราะเขาอายุน้อยและไม่เคยคุมศึกใหญ่ แต่สิ่งที่ลกซุนทำกลับไม่ใช่แค่การสั่งรบครับ เขากลับคำสั่งให้ถอยทัพ และตั้งค่ายรอจนแม่ทัพคนอื่นเริ่มหัวเสีย บางคนถึงกับพูดว่าจะให้รอไปถึงว่าไร นี่มันศึกเอาชีวิตนะ ลกซุนตอบกลับเพียงสั้นๆว่า ใจคนตอนโกรธเหมือนไฟที่ยังไม่ถึงเชื้อไม้ เขารู้ว่าทหารของเล่าปีกำลังอยู่ในช่วงอารมณ์พุ่งสูงสุด การรบตอนนั้นไม่ต่างอะไรกับการเอาตัวเองเข้าเสี่ยงโดยไม่มีแผน ดังนั้นเขาเลือกรอให้ไฟของศัตรูเผาใจตัวเองก่อนจะจุดไฟของตัวเองในเวลาที่เหมาะสม นี่แหละครับคือจิตวิทยาของคนที่เข้าใจคนอย่างลึกซึ้ง เขาไม่ได้มองศึกแค่ในสนามรบ แต่มองเข้าไปในสนามใจของคู่ต่อสู้ รู้ว่าอารมณ์ไหนโกรธทำให้คนประมาท รู้ว่าความร้อนแรงมักมาพร้อมกับความผิดพลาด และสุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไป จนกองทัพเล่าปีเริ่มอ่อนแรง เริ่มเหนื่อยจากการเดินทัพ และเสียสมาธิจากการรอคอย ลกซุนจึงสั่งเผาค่ายทุกจุดพร้อมกัน เพียงชั่วข้ามคืน ไฟลุกทั่วหุบเขาอีเหลง ทัพใหญ่ของเล่าปี พังพินาศจนหมดสิ้น ชัยชนะนั้นไม่ได้มาจากอาวุธ แต่มาจากใจที่นิ่งกว่า ลกซุนเข้าใจดีว่า ความโกรธทำให้คนมองไม่เห็นทางออก และความนิ่งทำให้เห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้นครับ หลังจากศึกอีเหลงจบลง ลกซุนกลายเป็นคนที่คนทั้งประเทศพูดถึง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เขาไม่ได้หลงเริงไปกับคำชมเลย ในบันทึกของซุนกวนเองยังเขียนไว้ว่า เมื่อได้ยินคนสรรเสริญลกซุน กลับเงียบแล้วหันไปตรวจแผนที่ใหม่ทุกครั้ง เหมือนเขาไม่เคยพอใจกับชัยชนะใดเลย เพราะรู้ว่าทุกศึกที่ชนะ คือบทเรียนให้ศัตรูเรียนรู้เราเช่นกัน ลกซุนมีนิสัยที่แตกต่างจากแม่ทัพทั่วไปมาก คนอื่นชนะแล้วมักจะเฉลิมฉลอง แต่เขากลับเริ่มคิดถึงศึกต่อไปทันที ไม่ใช่เพราะระแวงเกินไป แต่เพราะเข้าใจว่าความสงบหลังชัยชนะคือช่วงที่อันตรายที่สุดครับ เพราะเมื่อใจเริ่มลอย ความประมาทจะคืบคลานเข้ามาเงียบๆ นี่แหละครับ ที่สะท้อนถึงจิตวิทยาแห่งความสงบของลกซุน เขาไม่ได้สงบเพราะกลัว แต่สงบเพราะเข้าใจว่า ใจที่นิ่งมองเห็นสิ่งที่ใจฟุ้งไม่เคยเห็น ในกองทัพของเขามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทหารทะเลาะกันอย่างรุนแรง มีทหารคนหนึ่งโมโห ถึงกับชักดาบออกมาจะฟันเพื่อนร่วมครอง ลกซุนไม่ตะโกน ไม่ขู่ ไม่ลงโทษทันทีครับ เขาเดินเข้าไป
ใกล้แล้วพูดเพียงว่า ถ้าดาบของเจ้าเงื้อมาถึงเพื่อนร่วมรบ เจ้าคิดว่าศัตรูจะกลัว หรือหัวเราะเยาะเราก่อนกันแน่ ประโยคเดียวครับ เงียบทั้งค่าย เพราะเขาไม่ได้พูดด้วยอำนาจ แต่พูดด้วยความเข้าใจในใจคน นี่คือจุดที่ต่างระหว่างคนมีอำนาจกับคนที่มีอิทธิพลทางใจ อำนาจทำให้คนกลัวรับ แต่ความเข้าใจทำให้คนยอมรับและนั่นคือสิ่งที่รกซุน ใช้แทนการตะโกนสั่งอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ข่าวลือว่าแม่ทัพบางคนพูดรอบหลังว่ารกซุนได้ดีประโชค ทหารในค่ายบางคนถึงกับเดือดแทนครับ เพราะอยากให้แม่ทัพโต้ตอบ แต่รกซุนกลับพูดเพียงว่าคนที่พูดแบบนั้นคือคนที่ยังไม่รู้จักเรา ไม่จำเป็นต้องรีบให้เขารู้ แล้วเขาก็เดินกลับไปตรวจแผนที่เหมือนเดิมครับ สิ่งที่เขาทำสะท้อนการควบคุมจิตใจที่เหนือกว่าคำว่าเยือกเย็น เพราะถ้าเขาตอบโต้เขาจะเสียภาพผู้นำที่สงบ และกลายเป็นแค่คนหนึ่งที่ถูกอารมณ์นำพา แต่พวกเขาเลือกนิ่ง คนทั้งกองกลับมองว่า แม่ทัพเราไม่ใช่คนธรรมดา ความนิ่งของเขากลายเป็นเกราะกำบังที่แข็งแรงกว่าดาบทุกเล่มในสนามรบ ในทางจิตวิทยาเราจะเห็นว่าความสงบ ไม่ใช่การเก็บอารมณ์ไว้เฉยๆ แต่มันคือการมองเห็นอารมณ์ของตัวเองโดยไม่ต้องรีบทำอะไรกับมันครับ ซุนรู้ว่าความโกรธมันเกิดได้ แต่เขาไม่ปล่อยให้มันขับเคลื่อนการตัดสินใจ เพราะเมื่อใดที่เราใช้อารมณ์เป็นเข็มทิศ เมื่อนั้นเราจะหลงทางแน่นอนครับ เขาเคยพูดไว้ว่า คนที่รู้ใจตนเองคือคนที่รู้จักทุกสนามรบ คำนี้อาจฟังดูเรียบแต่จริงมากนะครับ เพราะในสนามรบจริง ๆ แล้วศัตรูภายนอกอาจจะไม่อันตรายเท่าศัตรูในใจของเราเอง ความกลัว ความโกรธ ความอยากเอาชนะ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือศัตรูที่เงียบและอันตรายที่สุด รกซุนจึงฝึกตัวเองให้เป็นคนที่สังเกตใจอยู่เสมอ ทุกครั้งก่อนออกศึก เขาจะเดินรอบค่ายคนเดียวในตอนเช้ามืด ไม่ใช่เพื่อเช็คความพร้อมของทหาร แต่เพื่อเช็คความพร้อมในใจของตัวเอง เขารู้ว่าถ้าใจไม่นิ่ง เขาจะพลาดแม้แต่เรื่องเล็กๆ แล้วในสงครามเรื่องเล็กที่พลาดเพียงนิดเดียว อาจหมายถึงชีวิตของคนทั้งกองครับ ผมว่าบทเรียนนี้ใช้ได้ในชีวิตเราเลยนะครับ หลายครั้งเวลาเราต้องเจอเรื่องเครียดๆเจองานที่มันหนัก หรือมีคนมากดดันเรา เราอาจจะอยากรีบทำรีบตอบ รีบสู้ แต่ถ้าเราทำโดยไม่ตรวจใจของเราเองก่อน เราก็ไม่ต่างอะไรกับกองทัพที่ยังไม่ได้จัดแนวรบแต่รีบออกรบไปก่อน บางครั้งการถอยออกมานิดเดียวเพื่อสงบใจ มันไม่ได้ทำให้เราแพ้นะครับ แต่มันทำให้เรามองเห็นว่าศึกนี้ควรจะรบหรือควรจะรอ และนั่นคือสิ่งที่รกซุนทำได้ดีกว่าคนอื่นทั้งหมดครับ เขาไม่ใช่แค่แม่ทัพที่ชนะศึก แต่เป็นนักจิตวิทยาในสนามรบที่เข้าใจว่าชัยชนะเริ่มต้นที่ใจ เมื่อใจสงบเราจะเห็นทั้งโอกาสและภัยอยู่พร้อมกัน แต่ถ้าใจวุ่นวาย เราจะเห็นแค่เพียงทางเดียว ทางที่เราจะพุ่งเข้าไปโดยไม่รู้ตัว นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ซุนกวนเคยพูดถึงรกซุนว่า เมื่ออยู่ใกล้เขา แต่จะเย็นลงโดยไม่ดูตัว เพราะคนที่สงบจริง ๆ จะส่งพลังแบบนั้นออกมาโดยไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ และถ้าเรามองย้อนกลับมาที่ชีวิตของเรา เวลามีคนทำให้เราโกรธทำให้เราน้อยใจ หรือพูดแทงใจ ลองหยุดคิดสักนิดนะครับ แล้วถามตัวเองว่า เรากำลังตอบในจังหวะที่ใจนิ่ง หรือใจเราเดือดคำตอบนั้นจะกำหนดผลลัพธ์ของเรื่องได้เลยครับ รกซุนอาจอยู่ในยุคของสงคราม แต่สิ่งที่เขาสอนยังสามารถใช้ได้ถึงทุกวันนี้ เพราะไม่ว่าโลกจะหมุนเร็วแค่ไหน คนที่ควบคุมใจได้ ยังคงเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้เสมอ และนี่คือจิตวิทยาแห่งความสงบของรกซุนครับ แม่ทัพผู้รู้ว่า บางครั้งความนิ่ง คือการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังที่สุด และหนึ่งในสิ่งที่ทำให้รกซุนแตกต่างจากแม่ทัพคนอื่นๆ ก็คือ เขาเข้าใจคนครับ ทั้งศัตรูและพวกเดียวกัน เขารู้ว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองที่อยู่เบื้องหลังการกระทำทั้งหมด และถ้าเข้าใจเหตุผลนั้นได้ ก็สามารถควบคุมทิศทางของสถานการณ์ได้ โดยไม่ต้องออกแรงมากครับ ในศึกอีเหลียงเอง ลกซุนไม่ได้ชนะเพราะไฟครับ แต่เพราะเขาเข้าใจเฮาเล่าปี่ เขารู้ว่าเล่าปี่เป็นคนมีคุณธรรม รักพวกพ้อง และโกรธที่กวนอูเสียชีวิต ความโกรธนั้นทำให้เล่าปี่ตัดสินใจเร็วเกินไป แทนที่จะใช้เหตุผลแบบผู้นำ เขากลับใช้ความแค้นแรงขับเคลื่อน ลกซุนเองมองออกตั้งแต่ต้นครับ และเหตุ
เขาแค่รอให้เล่าปี่เดินเข้ามาในกับดักของตัวเอง นี่แหละครับ คือจิตวิทยาแห่งการเข้าใจคนที่ลึกซึ้งมาก เพราะแทนที่เขาจะต่อสู้กับศัตรูตรงๆ เขาเลือกให้ศัตรูต่อสู้กับใจตัวเอง มันคือศิลปะของคนที่มองเห็นความอ่อนแอของมนุษย์โดยไม่ตัดสิน แต่สิ่งที่ยากกว่าการเข้าใจศัตรูก็คือ การเข้าใจพวกเดียวกันครับ เพราะในกองทัพเองก็มีทั้งคนอิจฉา คนอยากได้ตำแหน่ง คนไม่พอใจคำสั่ง รกซุนไม่ใช่คนที่พูดเก่งครับ แต่เขาฟังเก่งมาก เขามักฟังจนจบก่อนพูด และเวลาพูดเขาจะพูดในสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าถูกเข้าใจไม่ใช่ถูกสั่งครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่ทัพคนหนึ่งชื่อจูหลง รู้สึกไม่พอใจที่ลกซุนได้ตำแหน่งสูงกว่าเขา เขาไปพูดต่อหน้าทหารเลยว่า เด็กอย่างลกซุนจะนำเราได้อย่างไร แต่ลกซุนกลับไม่โต้ตอบครับ เขาเพียงเดินเข้าไปหาและพูดว่าข้ารู้ว่าเจ้ามีความสามารถมากกว่าข้าในหลายด้าน แต่ถ้าเจ้าไม่ช่วยข้าก็ไม่อาจพาใครรอดได้เช่นกัน แค่พูดเท่านี้แหละครับ บรรยากาศเปลี่ยนทันที จากความไม่พอใจกลายเป็นความเกรงใจและยอมรับ เพราะเขาไม่ได้ใช้การกดหัว แต่ใช้การยกใจคนอื่นขึ้นมาแทน จิตวิทยาแบบนี้ลึกซึ้งมากครับ เพราะมันมาจากการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ว่าไม่มีใครอยากรู้สึกด้อย คนที่เข้าใจข้อนี้จะสามารถทำให้คนยอมร่วมมือด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว
สิ่งที่ลกซุนทำในตอนนั้นไม่ใช่แค่ปลอบใจจูหลง แต่เขากำลังทำให้ทั้งกองทัพเห็นว่าผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่เป็นคนที่ทำให้ทุกคนอยากอยู่ข้างเขา ผมว่านี่คือจุดที่คนยุคนี้เรียนรู้ได้เยอะมากเลยครับ เวลาเราทำงานกับคนถ้าเราเข้าใจว่า ทุกคนมีมุมมอง มีความต้องการ มีอารมณ์ เราจะไม่พยายามชนะกันด้วยคำพูด แต่จะชนะกันด้วยความเข้าใจครับ ลกซุนมีหลักการง่ายๆในการอ่านใจคน 3 ข้อแรกเขาจะดูว่าอารมณ์ก่อนคำพูด เพราะคำพูดอาจหลอกได้ แต่อารมณ์หลอกยาก ข้อ 2 เขาฟัง ฟังสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ได้พูด เพราะความจริงมักซ่อนอยู่ในความเงียบ ข้อที่ 3 เขาไม่ด่วนตัดสินใจ เพราะรู้ว่าทุกคนมีเหตุผลในใจที่ต่างกันครับ ยกตัวอย่างตอนซุนกวนลังเลจะยกทัพใหญ่ไปสู้กับโจโฉ แม้ทัพหลายคนพูดแข็ง บางคนกลัว บางคนรีบอยากรบ แต่ลกซุนกลับพูดเบาๆว่า การตัดสินใจตอนกลัวไม่ต่างจากการเดินในหมอก เห็นเพียงข้างหน้า แต่ไม่รู้ว่ารอบข้างมีเหวหรือไม่ คำพูดเรียบๆแบบนี้ทำให้ซุนกวนหยุดคิดครับ แล้วเปลี่ยนใจไม่รีบรบ ซึ่งสุดท้ายก็ช่วยรักษากองทัพเอาไว้ได้จริง ๆ นี่คือการใช้จิตวิทยาแบบที่ไม่ต้องสั่งใครเลย เขาไม่ได้บังคับแต่ทำให้คนเห็นเหตุผลด้วยใจของตัวเอง อีกสิ่งที่ผมชอบในตัวลกซุนก็คือ เขาไม่เคยดูถูกคนที่คิดต่างครับ เขามักจะพูดว่าความเห็นที่ต่างกันคือโอกาสที่จะมองเห็นมุมที่เรายังไม่เห็น เพราะฉะนั้นเวลามีคนเถียง เขาจะไม่รีบตอบ แต่ถามกลับว่าเจ้ากลัวอะไรที่สุดในแผนนี้ เพียงคำถามเดียวครับ ก็ทำให้คู่สนทนาหยุดนิ่ง แล้วเปิดใจพูดด้วยสิ่งที่แท้จริง นี่คือศิลปะของผู้นำที่เข้าใจจิตใจของคนได้ครับ เขาไม่ได้ใช้เหตุผลมาชนกับอารมณ์ แต่ใช้เหตุผลเพื่อคลี่อารมณ์ครับ และพออารมณ์เขาสงบ เหตุผลของเขาก็เริ่มทำงานได้เอง ผมว่าคนอย่างลกซุนถ้าเกิดในยุคนี้ก็คงต้องเป็นผู้นำองค์กรที่คนอยากทำงานได้มากที่สุด เพราะเขาไม่เร่ง ไม่ตัดสิน และมองเห็นค่าของคนรอบข้างเสมอ แม้ในสนามรบที่เต็มไปด้วยความตาย เขายังเลือกใช้ใจแทนอำนาจ สุดท้ายสิ่งที่ทำให้เขายืนอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะเขาชนะศึกใหญ่ครับ แต่เพราะเขาชนะใจคน ทั้งฝ่ายวู่ และถ้าเรามองให้ลึกจริง ๆ จิตวิทยาของลกซุนก็คือ การเข้าใจมนุษย์ในทุกสภาพอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่โกรธ หรือเพื่อนร่วมงานที่น้อยใจ เขาใช้ความเข้าใจเป็นสะพานเชื่อมทุกคนเข้าหากันครับ บทเรียนกับเขาง่ายมากครับ คนที่เข้าใจคนย่อมเข้าใจโลก และคนที่เข้าใจโลกย่อมไม่ต้องรีบเอาชนะใคร เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างมีจังหวะ และใจของคนคือสมรภูมิที่ละเอียดอ่อนที่สุด นี่แหละครับ จิตวิทยาแห่งการเข้าใจคนของลกซุน แม่ทัพที่ไม่ต้องใช้อำนาจ แต่ทำให้คนยอมรับด้วยใจครับ และสิ่งที่ทำให้ลกซุนแตกต่างจากผู้นำคนอื่นในสามก๊กไม่ใช่แค่ไหวพริบหรือกลยุทธ์เท่านั้น แต่คือวิธีที่เขานำคนครับ เพราะเขาไม่ได้ใช้ตำแหน่งหรืออำนาจบังคับใคร แต่ใช้ใจทำให้ทุกคนอยากเดินตามเอง ตอนที่เขาได้รับตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ครั้งแรก ไม่มีใครเชื่อเขาเลยครับ แม่ทัพรุ่นเก่าทั้งหลายมองว่าเขาออกประสบการณ์ บางคนถึงขั้นพูดต่อหน้าว่าเด็กอย่างลกซุนจะพาเรารอดได้ยังไง แต่ลกซุนไม่ได้แก้ ไม่ได้อธิบายครับ แต่เขาใช้การกระทำเล็ก ๆ เพื่อเปลี่ยนความคิดของคนทีละนิด วันหนึ่งเขาเดินไปในค่าย แล้วเห็นทหารบางคนพักโดยไม่ได้กินข้าว เขาไม่สั่งไม่ดุ แต่เดินไปตักข้าวให้เองและพูดเบาๆว่า ร่างกายต้องอิ่ม ใจถึงจะพร้อมสู้ ทหารวันนั้นเงียบทั้งค่ายครับ ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนจำได้ว่าผู้นำของเขาไม่สั่งให้เข้มแข็ง แต่ให้เหตุผลที่อยากเข้มแข็ง จากวันนั้นทหารเริ่มมองเขาไม่เหมือนเดิมครับ เขาไม่ได้สร้างความกลัว แต่สร้างความเคารพจากใจจริง นี่แหละครับคือจิตวิทยาของลกซุน
แห่งการนำคนที่ลึกกว่าการสั่งงาน ลกซุน เข้าใจว่าคนเรายอมทุ่มเทสุดใจให้กับผู้นำ ก็ต่อเมื่อรู้ว่าคนนั้นเข้าใจเขา ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะอยากทำให้สำเร็จไปด้วยกัน ในช่วงที่ซุนกวน เริ่มวางใจให้เขาดูแลศึกใหญ่ มีคนเตือนซุนกวนว่าซุนมีอำนาจเกินไป ระวังจะคิดการใหญ่ แต่ซุนกวนตอบกลับเพียงว่า คนอย่างลกซุนไม่แย่งอำนาจ เพราะเขามีใจที่มั่นคงกว่าเก้าอี้แม่ทัพ คำพูดนี้แปลได้เลยครับว่า ซุนกวนไม่ได้เชื่อในฝีมืออย่างเดียว แต่เชื่อในจิตใจของโรคซุนอีกด้วย เขาไม่เคยแย่งชิงตำแหน่ง ไม่เคยสร้างภาพ กลับมุ่งมั่นทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจนคนรอบข้างเห็นเองครับ นี่คือผู้นำที่ไม่ต้องพูดว่าตัวเองเป็นผู้นำ แต่คนอื่นจะพูดแทน ในกองทัพมีหลายครั้งที่เขาต้องตัดสินใจยากๆ เช่นการสั่งถอยทัพเพื่อรักษาชีวิตคน แม่ทัพบางคนไม่เห็นด้วย บอกว่าการถอยคือความอ่อนแอ แต่ลกซุนตอบกลับว่าการรักษาคนไว้ได้มากกว่า รักษาพื้นที่คือชัยชนะที่แท้จริง คำพูดนี้ทำให้ทุกคนเงียบครับ และเริ่มเข้าใจว่าเขาไม่ได้มองแค่ผลลัพธ์ แต่เห็นคุณค่าของชีวิตคนกล่ำสิ่งอื่นใด สิ่งที่น่าชื่นชมอีกคือ เขาไม่เคยมองทหารเป็นเพียงกำลังครับ เขาเห็นพวกเขาเป็นหัวใจคนกองทัพ เวลามีทหารเจ็บ เขาจะไปเยี่ยมด้วยตัวเอง บางคืนเขายังนั่งอยู่กับทหารยามด้วยซ้ำ ไม่ใช่เพื่อใครเห็นว่าเขาทำงานหนัก แต่เพราะเขารู้ดีว่า แค่มีคนอยู่ข้างๆ มันก็ทำให้ใจของทหารเข้มแข็งขึ้นมากกว่าคำสั่งไหนๆ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆ ลกซุนคือคนที่ใช้ใจของคนเป็นอาวุธลับครับ เขาเข้าใจว่าคนทุกคนต้องการถูกเห็น ต้องการรู้ว่ามีค่า เพราะฉะนั้นเขาจะไม่พูดคำสั่งแบบต้องทำ แต่อย่าพูดในแบบที่ว่าเราจะผ่านไปด้วยกัน ลองคิดดูนะครับ ระหว่างหัวหน้างานที่พูดว่าทำให้เสร็จภายในวันนี้ กับหัวหน้าที่พูดว่าท่านเหนื่อย เดี๋ยวฉันช่วยดูด้วย คุณอยากทำงานให้ใครมากกว่ากันครับ นี่แหละครับ ความต่างของอำนาจกับความเข้าใจ ผมชอบประโยคหนึ่งครับ ที่มีคนบันทึกไว้ว่าลกซุนเคยพูดว่า ใจคนเหมือนน้ำถ้ารู้ทางไหลก็ไม่ต้องใช้แรงผลัก เขาเข้าใจทำไมธรรมชาติของคนมากพอ ที่จะรู้ว่าบางทีการบังคับยิ่งทำให้น้ำไหลย้อน แต่ถ้าเราทำให้รู้สึกว่าอยากเดินเอง ทุกอย่างจะไปได้เร็วกว่า และมั่นคงกว่าเสมอครับ ในยุคของลกซุน การรักษากองทัพให้เป็นหนึ่ง ถือว่ายากมากครับ เพราะมาจากต่างถิ่น ต่างเชื้อสาย แต่ลกซุนสามารถทำให้ทุกคนเชื่อใจได้ โดยไม่ต้องลงโทษเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เขาสร้างระเบียบด้วยความศรัทธา ไม่ใช่ความกลัว และนี่คือสิ่งที่ผู้นำยุคไหนก็ต้องเรียนรู้ครับ เพราะความกลัวอาจทำให้คนเชื่อฟังได้ชั่วคราว แต่ความเข้าใจต่างหากที่ทำให้คนยืนอยู่ข้างเราได้ตลอดไป ในทางจิตใจ เขาเป็นตัวอย่างของผู้นำที่มีอำนาจภายใน ไม่ต้องแสดงออกทางเสียง ท่าทาง หรือคำพูด แต่ทุกคนสัมผัสได้ว่า คนคนนี้มั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่อวดอวด ผมว่าบางทีนี่แหละครับ คือหัวใจของการเป็นผู้นำยุคไหนก็ใช้ได้ ไม่ว่าในสนามรบหรือในชีวิตการทำงาน ถ้าเรานำด้วยใจ เข้าใจคนรอบข้าง และไม่ปล่อยให้อารมณ์มานำการตัดสินใจ เราก็จะได้ทั้งผลลัพธ์ และได้ใจคนไปพร้อมกันครับ ลกซุนสอนเราว่า ผู้นำที่แท้จริง ไม่ต้องทำให้คนกลัว แต่ทำให้คนอยากเดินไปพร้อมกับเรา เพราะการนำคนไม่ใช่เรื่องของอำนาจ แต่เป็นเรื่องของใจที่มั่นคง และเข้าใจมนุษย์ นี่คือจิตวิทยาแห่งการนำคนของลกซุนครับ แม่ทัพผู้ใช้ใจแทนดาบ และใช้ความเข้าใจแทนคำสั่ง จนกลายเป็นหนึ่งในคนที่สงบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดในสามก๊กครับ หลายคนอาจจำได้เพียงว่าเขาคือแม่ทัพผู้เผาทัพเล่าปี่ที่อีเหลง แต่สำหรับผมสิ่งที่น่าจดจำกว่านั้นคือ ไม่ใช่ไฟที่เขาจุดในสนามรบ แต่คือไฟในใจที่เขาควบคุมได้อย่างสงบ และมั่นคงที่สุดในสามก๊กในประวัติศาสตร์ เขาคือแม่ทัพที่ไม่เคยแพ้ศึกใหญ่เลย แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ เขาไม่เคยอวด ไม่เคยถือดี และไม่เคยเหยียบคนอื่น เพื่อขึ้นสูง นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมเรียกว่าจิตวิทยาแห่งผู้นำที่แท้จริง เขารู้ว่าอำนาจเป็นของชั่วคราว แต่ใจคือสิ่งที่ยืนหยัดได้ตลอดไป
ถาวร ดังนั้นทุกการตัดสินใจของเขาจึงเริ่มจากใจที่มั่นคงก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเจอแรงกดดันคำดูถูก หรือการท้าทายจากศัตรู เขายังคงสงบไม่หวั่นและใช้สติเป็นหลักมากกว่าอารมณ์ หลายครั้งเวลาคนพูดถึงรกซุนก็มักจะพูดว่าเยือกเย็น แต่ผมว่าคำนี้ยังไม่พอครับ เพราะเขาไม่ได้แค่เยือกเย็น แต่เขาเข้าใจความร้อนในใจของคนอื่นด้วย เขารู้ว่าเมื่อไหร่คนกำลังโกรธ กลัว หรืออาย และใช้ความเข้าใจนั้นในการนำพาทุกคนกลับมาสู่สมดุล ในทางจิตวิทยา เขาเข้าใจอารมณ์คนที่เรียกว่าการรู้เท่าทันใจคน แต่ลกซุนทำได้มากกว่านั้น เขารู้เท่าทันใจตัวเองด้วย เขาไม่ปล่อยให้คำชมทำให้หลง และไม่ปล่อยให้คำด่าทำให้ตัวสั่น เพราะเขารู้ว่าถ้าใจเราสั่นเราจะมองอะไรผิดหมด ในชีวิตจริงของเรามันก็ไม่ต่างกันครับ เราทุกคนก็ต้องเจอสนามรบของตัวเองทุกวัน อาจไม่ใช่การรบด้วยดาบ แต่เป็นการต่อสู้กับความเครียด ความกดดันกับคำพูดของคนอื่น หลายครั้งเราก็แพ้โดยไม่รู้ตัว เพราะเราแพ้ให้กับอารมณ์ของตัวเอง ลกซุนสอนเราว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ชนะศัตรูจากภายนอก แต่คือชนะใจตัวเองครับ เพราะถ้าใจเรามั่นคงพอ เราจะมองเห็นทางรอดแม้อยู่ในทางตัน ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรานำหลักคิดของลกซุนมาใช้ในชีวิต เวลามีคนดูถูกเราไม่ต้องรีบตอบโต้ แต่เก็บใจไว้ แล้วใช้เวลาเป็นคำตอบ เหมือนที่เขาทำตอนถูกมองว่าเป็นคนไม่กล้า สุดท้ายวันหนึ่งผลงานจะพูดแทนคำพูดทั้งหมด หรือเวลามีปัญหาในที่ทำงาน แทนที่จะรีบโทษใคร ลองนิ่งก่อน มองสถานการณ์ให้รอบก่อน เพราะคนที่นิ่งได้ในยามที่วุ่น คือคนที่เห็นโอกาสก่อนใครเสมอ และในความสัมพันธ์คนรอบข้าง ถ้าเราเข้าใจคนได้เหมือนลกซุน เราจะรู้ว่าหลายครั้งคนไม่ได้ต้องการแค่แนะนำแค่ต้องการคนที่ฟังอย่างเข้าใจ เพราะความเข้าใจคือสิ่งที่เปลี่ยนใจคนได้มากกว่าคำพูดใด ๆ ครับ ผมชอบตอนหนึ่งในบันทึกของลกซุนมาก เขาเคยเขียนไว้ว่า ใจของคนไม่ต่างกับสายน้ำ ถ้าเราเอามือกอบแรงเกินไปมันจะไหลหนี แต่ถ้าเรายื่นมือเบาๆ มันจะนิ่ง และสะท้อนทุกอย่างให้เห็นเอง นี่แหละครับจิตวิทยาของการอยู่กับคน และอยู่กับใจของตัวเอง สุดท้ายสิ่งที่ทำให้ลกซุนยืนอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะเขาชนะมากที่สุด แต่เพราะเขาแพ้น้อยที่สุดในใจของตัวเอง เขาไม่แพ้ให้ความโลภ ไม่แพ้ให้ความโกรธ และไม่แพ้ให้ความกลัว และนั่นคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงครับ และถ้าเรามองย้อนกลับมาที่ชีวิตเรา เราจะเห็นว่าทุกครั้งที่เราพลาด ส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะขาดความรู้ แต่เพราะขาดความนิ่ง ขาดความเข้าใจของตัวเอง เหมือนคนที่มีดาบคม แต่ถือไม่มั่นยังไงก็ต้องบาดตัวเองก่อนอยู่ดี ผมว่าคำสรุปของลกซุนง่ายมากครับ เขาไม่ได้บอกให้เรานิ่งเพราะกลัว หรือรอเพราะไม่กล้าทำแต่ให้นิ่งเพราะเข้าใจและรอเพราะเห็นจังหวะที่เหมาะสมจริง ๆ ในยุคที่คนเร่งรีบแข่งขันกันตลอดเวลา ลกซุนอาจดูเหมือนคนเชื่องช้า แต่จริงๆ แล้วเขาแค่เดินในจังหวะของตัวเอง และนั่นแหละครับ ที่ทำให้เขาไม่หลง ไม่ล้ม และไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร บางทีชีวิตเราอาจไม่ได้ต้องการความเร็ว แต่อาจต้องการความนิ่งที่มองเห็นทุกอย่างได้ชัดเหมือนลกซุนก็ได้ครับ และนี่คือบทเรียนสุดท้ายจากแม่ทัพผู้สงบที่สุดในสามก๊ก เมื่อเข้าใจคนเราจะชนะได้โดยไม่ต้องสู้ เมื่อเข้าใจตัวเองเราจะไม่แพ้แม้ในวันที่ทุกอย่างถล่มลงมา เพราะในที่สุดจิตวิทยาไม่ได้สอนให้เราเก่งกว่าใคร แต่มันสอนให้เราเข้าใจมนุษย์มากพอที่จะอยู่ได้อย่างสงบ และนี่แหละครับ คือพลังเงียบของลกซุน แม่ทัพผู้ชนะทุกศึก ฝึกด้วยใจที่ไม่เคยแพ้ตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว หลังจากฟังเรื่องของล๊กซุนแล้ว ผมว่าหลายคนเริ่มเห็นภาพเหมือนกันนะครับ ว่าความนิ่งไม่ได้หมายถึงความเฉื่อย และความสงบก็ไม่ได้หมายถึงการไม่ทำอะไรเลย แต่เป็นการเข้าใจจังหวะของชีวิต รู้ว่าเมื่อไหร่ควรรอ และเมื่อไหร่ควรก้าว ในสนามรบของชีวิตจริง ๆ เราอาจไม่ต้องเผชิญกับกองทัพอย่างเล่าปี่ แต่เราต้องเผชิญกับความโกรธ ความกลัว และความกดดัน สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับคือศัตรูที่อยู่ในใจของเราเอง ถ้าใจเราไม่นิ่ง เราจะสู้กับใครก็ไม่ชนะ แต่ถ้าใจเราเข้าใจตัวเองได้ เหมือนล๊กซุน ไม่ว่าข้างนอกจะวุ่นวายแค่ไหน เราก็ยังอยู่ตรงกลางได้อย่างมั่นคง ผมอยากชวนคุณลองถามตัวเองเบาๆว่า ในช่วงนี้ของชีวิตคุณกำลังรีบสู้ หรือรอจังหวะกันแน่ บางทีคำตอบของเราวันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะครั้งใหม่ก็ได้ครับ ขอบคุณที่รับฟังทฤษฎีใจจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าได้อะไรกลับไปจากเรื่องของล๊กซุน อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วมาค้นใจไปพร้อมกันในตอนต่อไป และถ้าคุณมีมุมมองหรือบทเรียนจากตอนนี้ ลองแชร์ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมอ่านทุกๆข้อความเลย แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าในทฤษฎีใจพอดแคสต์ที่จะเล่าเรื่องของจิตวิทยาด้วยภาษาของใจคนครับ